สวัสดีวัยรุ่นฟีฟ่าออนไลน์4ทุกคนครับ อยู่ผมจอห์นและนี่คือ Special Review วันนี้เป็นนักเตะคลาสใหม่ครับ กับคลาสที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนั่นคือคลาสฮีโร่นั่นเอง ที่รวมนักเตะสุดคลาสสิกไว้ด้วยกันทั้งหมด 19 คนนะ ซึ่งวันนี้ผมจะหยิบยก Fernando Morientes นะนักเตะชาวสเปน ที่โด่งดังมากๆกับเรอัลมาดริดเนี่ยมารีวิวให้ดูกัน ซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็คล้ายๆตัวจริงเลยทีเดียวนะ มาดูข้อมูลของ Fernando Morientes นะในเกมฟีฟ่าออนไลน์4กันก่อนนะครับกับคลาสฮีโร่นะดีครับรูปร่างนี่ค่อนข้างดีนะสูง 186 หนัก 79 รูปร่างมาตรฐานถนัด 2 เท้าเลยนะครับ FP ก็แค่ 23 เท่านั้นนะแล้วก็นิสัยที่มีของเขาเนี่ยก็จะเป็นกองหน้าตัวจบนะไม่มี skill เลี้ยงบอลก็เน้นเรื่องการโหม่งนะยิงไซด์ก้อยแล้วก็มีลูกชิป ส่วน skill move นี่ 5 ดาว เพราะว่าบวก 5 นะถ้าตัวเดิมๆเขาเนี่ยจะเป็น 4 ดาว ส่วนเรื่องค่าพลังเด่นๆของเขาจะไปแนวแบบว่าจบสกอร์นะแล้วก็พลังการยิง ยืนตำแหน่งวอลเล่อะไรพวกนี้นะสมดุลแข็งแกร่งค่าความโหม่งบอลค่ากระโดดก็เยอะเหมือนกันนะครับเป็นกองหน้าที่เรียกว่าเป็นหน้าเป้ารอจบเลยอะไรประมาณนั้นนะครับเลี้ยงบอลยาวๆเนี่ยก็น่าจะไม่ work เท่าไหร่นะ <laughs> ก็เป็นสไตล์แฮร์รี่เคนหรือว่าเลวานดอฟสกี้อะไรประมาณนั้น ซึ่งราคาปัจจุบันนะที่ผมถ่ายคลิปอยู่นั้นตอนนี้บวก 5 อยู่ที่ 23,000นะราคา max เลยแล้วก็น่าจะยังหาซื้อได้ยากอยู่ในตอนนี้ แต่ก็คิดว่าไม่นานเดี๋ยวราคามันก็คงจะคงที่ของมันนั่นแหละนะสำหรับแผนการรีวิวคลิปนี้ก็เป็นแผนนี้เลยนะครับใครอยากจะลองอยากจะเอาไปเล่นเป็นแนวทางก็ลองดูนะครับเป็นแผนเดียวกันกับคลิปรีวิว full team เซบีย่านั่นแหละ สำหรับประวัติการค้าแข้งคร่าวๆนะก็เริ่มเส้นทางอาชีพการค้าแข้งกับสโมสรอาบาเซเต้นะในปี 1993 นะครับเป็นทีมในลีกสเปนนะจากนั้นก็ย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลซาราโกซาในอีก 2 ปีต่อมา ซึ่งในช่วงนั้นผลงานก็ค่อนข้างดีเลยนะจนเรอัลมาดริดนี่ต้องดึงตัวไปร่วมทีมเลยทีเดียวนะฮะในปี 1997 จากนั้นกราฟชีวิตของ Fernando Morientes ก็พุ่งถึงขีดสุดเลยทีเดียวนะเพราะเพียงฤดูกาลแรกเท่านั้นนะเขาก็ซัลโวไปถึง 16 ประตูจากทุกรายการเลยทีเดียว แถมในปีแรกที่ย้ายมานั้นยังคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดได้อีกด้วยนะครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมาก ซึ่ง 6 ฤดูกาลที่ Morientes อยู่กับเรอัลมาดริดนั้นก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายครับได้แชมป์ลาลิกาสเปน 2 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 3 สมัยบอลถ้วยสเปน 1 สมัยแล้วก็รายการอินเตอร์คอนติเนนทัลครับนะอีก 2 สมัยนั่นเองนะถือว่าผลงานนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็ยิงเยอะอยู่หลายฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่มีช่วงเวลาที่ดีกับเรอัลมาดริดนั้นในฤดูกาล 2003-2004 ก็ถูกปล่อยตัวครับไปที่ AS Monaco สโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองซึ่งด้วยความที่เป็น Morientes นะครับก็ยังคงมาตรฐานเหมือนเดิมครับกดไปถึง 22 ประตูจากทุกรายการในปีนั้นและเป็นกำลังหลักสำคัญนะครับที่พาโมนาโกในปีนั้นเนี่ยเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับปอร์โตแต่ก็น่าเสียดายครับที่ต้องไปพ่ายให้กับปอร์โตในรอบชิงนั่นเองจากนั้นมาในฤดูกาล 2004-2005 นะครับก็มีโอกาสที่จะย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับทีมจากอังกฤษนะในพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับซึ่งอยู่ที่ลิเวอร์พูลใน 2 ฤดูกาลนะครับแต่ได้แชมป์ FA ครับนะในฤดูกาล 2005-2006 และก็ยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะในปี 2005 และถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่แฟนลิเวอร์พูลน่าจะจำกันได้ดี ต่อมาในปี 2006 นะครับ Fernando Morientes ก็ย้ายกลับมาเล่นบอลที่สเปนนะฮะกับทีมบาเลนเซีย กลับมาเล่นในสเปนรอบนี้เขาเล่นให้กับบาเลนเซียอยู่ถึง 3 ฤดูกาลนะครับ ก็มีแชมป์โกปาเดเรติดไม้ติดมือไปบ้างครับในฤดูกาล 2007 ถึง 2008 จากนั้นท้ายอาชีพก็ย้ายไปเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับก็ไปคว้าแชมป์ลีกเอิงได้ 1 สมัยนะก่อนที่จะแขวนสตั๊ดนั่นเองนะในวัย 34 ปีปิดฉากชีวิตการค้าแข้งแบบสวยงามเลยทีเดียว ส่วนบทบาทในทีมชาติสเปนนั้นติดทีมชาติครั้งแรกในปี 1998 นะครับก็เป็นช่วงที่เล่นให้กับเรอัลมาดริดนะเป็นช่วงสร้างชื่อของเขานั่นเอง ก็เล่นจนถึงปี 2007 ครับลงเล่นไปถึง 47 นัดและยิงได้ 27 ประตู แต่ถ้าว่าในช่วงที่มอริเอนเตสเล่นให้กับทีมชาติสเปนนั้นสเปนยังไม่ได้โหดมากนะก็เลยไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับเอาล่ะเรามาดูในเกม FIFA Online4 กันบ้างนะครับว่ามอริเอนเตสนี่มันประมาณไหนนะครับตามความรู้สึกผมแล้วผมก็พูดไปแล้วนะมันคล้ายๆเลวานกับแฮร์รี่เคนคือเป็นกองหน้าตัวจบนะแบบโป้งปิดบัญชีอะไรอย่างนี้นะครับคือแบบว่าเป็นตัวที่ไม่ต้องเยอะจังหวะนะครับกองหน้าสไตล์แบบคลาสสิกนะรอจบนะครับยืนตำแหน่งดีแล้วก็ยิงได้รุนแรงมากๆนะยิงนอกกรอบหวังผลได้นะไม่ว่าจะเป็นจังหวะเต็มข้อหักข้อเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะจะมีแค่เรื่องการยิงลูกปั่นนั่นแหละนะที่ผมมองว่ามันอาจจะแย่นิดนึงอาจจะด้วยค่าพลังหรือว่านิสัยของเขานะที่ไม่เหมาะกับการยิงปั่นโค้งนะฮะก็อาจจะทำให้หวังผลได้น้อยนิดนึงเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ยิงแบบซัดเต็มข้อนะหักข้ออะไรพวกนี้น่าจะหวังผลได้เยอะกว่านะแล้วก็เวลามันยิงในบอลมันพุ่งแรงสะใจเหลือเกินนะสำหรับมอเรนเตสมาดูจังหวะนี้นิดนึงครับสวิโรแทงให้กับเนย์มาร์ครับริมเส้นฝั่งซ้ายครับแล้วก็มอเรนเตสก็เข้าประจำตำแหน่งและเรียบร้อยครับนี่จังหวะยิงลูกสวยๆนี่ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะในจังหวะของการเล่นลูกครอสเนี่ยก็เรียกได้ว่าช่ำชองและชำนาญพอสมควรนะครับสำหรับมอเรนเตสไม่ว่าจะเป็นทักษะของการโหม่งนะลูกจักรยานอากาศการยิงแบบวอลเล่แบบไม่ต้องจับนี่ก็ถือว่าชำนาญมากและนี่ก็โหม่งเข้าไปแบบง่ายๆเลยทีเดียวนะแล้วถ้าดูจากคลาสนักเตะที่เข้ามาใหม่นะไอ้มันจะมีมาริโอโกเมสอีกคนหนึ่งนะที่น่าจะเซียนในเรื่องของลูกโหม่งลูกกลางอากาศ หรือว่าในเรื่องของการเป็นกองหน้าตัวจบอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่ารายนั้นเนี่ย skill move น้อยนิดนึงแล้วก็ผมยังไม่เคยลองด้วยไม่รู้ว่าจะดีกว่ามอเรนเตสหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไว้เปิดได้จะมาลองให้ดูกันนะครับผมเอามาดูจังหวะเปิดโหม่งกันอีกสักครั้งครับนี่มีหลากหลายจังหวะครับในเรื่องการเปิดโหม่งนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ยืน position ดีแล้วก็ take ตัวขึ้นโหม่งได้หวังผลเลยเดียวในลูกนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ แม่สวยมากเลยเดมเบเล่ได้เปิดอย่างกับตัวจริงนะครับ จังหวะนี้ก็อีกจังหวะหนึ่งครับจอร์ดี้อัลบา นี่ก็เรียบร้อยครับนะในเรื่องของจังหวะการโหม่งเนี่ยไม่มีปัญหาครับสำหรับผมก็ถือว่าผ่านเลยนะครับอ่ะมาดูจังหวะ movement กันบ้างครับการเลี้ยงบอลการไปกับบอลนะหรือว่าการเอาตัวรอดในจังหวะของการเบียดยื้อแย่งนะครับผมนี่ฮะความแข็งแกร่งก็ดีพอสมควรนะสมดุลก็เยอะรูปร่างน้ำหนักดีนะครับทำให้เขาเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างนี้นะครับนี่จับบอลดูสิโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยแต่โดนรุมนะครับ <laughs> เสียบอลแบบง่ายๆมาดูจังหวะนี้ครับนี่ก็เบียดสู้แล้วรูดิเกอร์เนี่ยดูสิเอาไม่ลงนะครับไปเรื่อยๆดุยๆแล้วก็เรียบร้อยครับจบสกอร์ได้ด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับสำหรับ Morientes นะนั่นคือความแข็งแกร่งนะถือว่า strong มากๆเลยละนี่จังหวะนี้ก็ turn กลับมาเนี่ยต้องเสียบเลยนะไม่งั้นเอาไม่อยู่นะ <laughs> อ่ะจังหวะสุดท้ายครับดวลกับฟานไดหน่อยครับเนี่ยวิ่งแซงฟานไดมาได้นะครับแต่ก็ <laughs> โดนจังหวะสุดท้ายนะไม่รอดอยู่ดีเอาล่ะมาสรุปนิดนึงครับสำหรับกองหน้าคนนี้ครับ Fernando Morientes นะถือว่าเป็นกองหน้าแนว striker โป้งปิดบัญชีนะครับที่ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้งานยากมากจนเกินไปนะครับมีความเร็วในระดับที่เอาตัวรอดได้นะความแข็งแกร่งความสมดุลของร่างกายที่ดีนะการไปกับบอลก็ไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวที่แบบวิ่งทะลุช่องแบบเร็วฉีกกระชากกองหลังได้ขนาดนั้นนะครับก็ออกแนวแบบเป็นสายไถหน่อยๆนะครับแล้วก็ติด full team ดีๆเยอะนะไม่ว่าจะเป็นทีมชาติสเปนนะเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลนะครับโมนาโกโอลิมปิกมาร์เซย์นะก็เลือกเอาไปใช้ทำ full team ได้เยอะแยะเลยนะครับยิ่งลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะไปเพิ่มเรื่องของการวิ่งของเขาให้ดีมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มความเร็วแบบจัดๆเลยนะครับผมก็สำหรับคะแนนความชอบนะผมให้ที่ 7.5 เต็ม 10 แล้วกันนะฮะไม่ใช่กองหน้าแบบสเปคที่ผมชอบนะแต่ก็เล่นสนุกใช้ได้เลยละนะใครที่ชอบกองหน้าตัวใหญ่รูปร่างดีนะครับวิ่งช่องใช้ได้เนี่ยก็ลองดูนะครับ Morientes นะยืนตำแหน่งดีใช้ได้เลยนะเรื่องลูกหม่งลูกอะไรก็ไม่มีปัญหายิงไกลได้ด้วยนะครับก็ลองดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้ลองคลาสฮีโร่ตัวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับหรือว่า full team อะไรที่มันแบบน่าสนใจนะก็ฝากติดตามไปด้วยละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ไปแล้วครับสวัสดี bye